ขอต้อนรับสารวัตรคนใหม่ ว่าที่พันตำรวจตรีอนันต์ ทองสุข สุภาพบุรุษจากที่ราบสูงเกิดที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเติบโตที่จังหวัดสงขลา ผู้ที่มีแรงปณิธานแน่วแน่เข้าสู่เส้นทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ด้วยประวัติความเป็นมาและผลงานอันยอดเยี่ยม ต่างเป็นที่สนใจของหลายๆคนว่า ท่านสารวัตรหนุ่มคนนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เริ่มจากสมัยเรียนจบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ท่านก็ได้ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่จังหวัดสงขลา และได้เข้าศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาและได้ติดทีมฟุตบอลเขต 9ของจังหวัดสงขลาในขณะที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเอง ต่อมา ได้โควต้าเข้าศึกษาที่วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดยะลา และได้เล่นกีฬาฟุตบอลเขต 9 มาโดยตลอด เข้ารับราชการตำรวจครั้งแรกเป็นร้อยตำรวจตรีที่โรงเรียนตำรวจภูธรภาค 9 จังหวัดยะลา และได้โควต้าเข้าศึกษาที่มสว.บางแสนในขณะนั้น และต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยบุรพา ด้วยความสามารถเชิงลูกหนังที่เยี่ยมยอด ทำให้วิถีชีวิตต้องมุ่งสู่เส้นทางของนักฟุตบอลเต็มตัวโดยเป็นนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 19 ปี ไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้ได้อันดับที่ 2 เป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 23 ปีไปแข่งขันที่ประเทศสเปน ติดนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย และนับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของตนเองและประเทศชาติในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ 11 ซึ่งจีนเป็นเจ้าภาพ ผลการแข่งขันปรากฏว่าไทยชนะจีนคว้าอันดับ 4 มาครอง นี่คือตัวอย่างบางตอนบนเส้นทางตำนานลูกหนังของท่านสารวัตรอนันต์อดีตกองหลังพันโหดนักฟุตบอลทีมชาติไทยผู้ที่มีความสามารถรอบด้าน บนเส้นทางการรับราชการ ได้เข้ามาอยู่ในรั้วของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ในตำแหน่งรองสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองนครศรีธรรมราช และได้ย้ายไปปฏิบัติงานที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองในจังหวัดต่างๆเช่น ด่านตรวจคนเข้าเมืองพิบูลมังสาหาร ด่านตรวจคนเข้าเมืองโขงเจียม ด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย ศูนย์ตรวจคนเข้าเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาซึ่งที่ผ่านมาท่านสารวัตรอนันต์มีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการสืบสวน และเมื่อปี 2549 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬ ในช่วงที่มาอยู่บึงกาฬได้ร่วมกับสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬและเพื่อนข้าราชการตำรวจในหน่วยงานร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานอันโดดเด่นเป็นที่รู้จักของผู้คนและรู้จักภารกิจของด่านตรวจคนเข้าเมืองดีขึ้น ชื่อเสียงของท่านสารวัตรอนันต์ในขณะนั้นเป็นที่รู้จักกันของคนทั่วไปในนามผู้กองอนันต์อดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย ในช่วงที่มาปฏิบัติราชการที่บึงกาฬนั้น ท่านสารวัตรอนันต์ยังได้ถ่ายทอดวิทยายุทธเชิงลูกหนังให้กับบรรดาน้องนักเรียนและเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีความรู้และทักษะในการเล่นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นตามสถานศึกษาต่างๆหรือลานกีฬาชุมชนทั่วไป ภายใต้โครงการพี่สอนน้องซึ่งได้รับความสนใจจากสถานศึกษาต่างๆได้ติดต่อให้ไปเป็นวิทยากรสอนฟุตบอลให้กับนักเรียนอยู่เสมอ ในด้านการปฏิบัติงานตามภารกิจของด่านตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬได้ร่วมกับข้าราชการตำรวจในหน่วยงานดำเนินการด้วยความเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นโครงการกองทุนเพื่อสวัสดิการและเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมให้ครอบครัวของข้าราชการตำรวจในหน่วยงานดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมีการปลูกข้าวเพื่อบริโภคส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์การเพาะปลูกพืชผักสวนครัวนับได้ว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬเป็นแบบอย่างด้านการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรมอีกหน่วยงานหนึ่ง ด่านตรวจคนเข้าเมืองบึงกาฬมีการพัฒนาหน่วยงานด้วย5 ส.เพื่อยกระดับให้เป็นหน่วยงานที่น่าอยู่น่าทำงานบริการประทับใจประชาชนด้วยระบบ One Stop Service และมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับภารกิจต่างๆของด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างทั่วถึง ส่วนภารกิจด้านความมั่นคงโดยเฉพาะโครงการสามัคคีสี่หน่วยช่วยปราบปรามท่านสารวัตรอนันต์ก็เอาใจใส่อย่างจริงจัง ใครทำผิดกฎหมายก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการลักลอบเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายหรือเกี่ยวกับยาเสพติดท่านสารวัตรของเราก็จัดการได้อย่างเรียบร้อยเพื่อนำความผาสุกมาสู่บ้านเมืองของเรา ในยามที่ประชาชนเดือดร้อน ท่านสารวัตรของเราก็ร่วมออกหน่วยบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวาตภัยอุทกภัย ที่ผ่านมาสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวอำเภอบึงกาฬเป็นอย่างมากด้วยบุคลิกอันโดดเด่นเป็นกันเองยิ้มง่ายและสุภาพอ่อนโยนบวกกับความสามารถรอบด้านของท่าน ทำให้เป็นที่ประทับใจของชาวอำเภอบึงกาฬเป็นอย่างยิ่ง ต่อจากนี้ไป จากบึงกาฬสู่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นับได้ว่าเป็นก้าวย่างสำคัญในตำแหน่งสารวัตรเต็มตัวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านได้ปรบมือเพื่อเป็นเกียรติและแสดงความยินดีกับสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์คนใหม่ ว่าที่พันตำรวจตรีอนันต์ทองสุข
ชีวัน เอาประจันเอาร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติในทหารมั่นคงตามสิ พิทักษ์สันติราษฎร์ ถึงตัวจะตายก็ช่างมัน มิเคยคำนึงถึงชีวัน เอาประจันเอาร้ายเพื่อประชา